สิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน สำหรับฉัน วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเข้าใจถึงกฎแห่งการดึงดูดก็คือ คิดเสียว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กแท่งหนึ่ง และแม่เหล็กอีกแท่งจะถูกดึงดูดเข้ามาหาเรา คุณเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในสากลจักรวาล คุณมีพลังดึงดูดอยู่ในตัว ซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นในโลกนี้ และพลังดึงดูดอันมากมายเหลือคณานี้แหละที่เปล่งออกมาทางความคิดของคุณ บ๊อบ ดอยช์ นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎแห่งการดึงดูด พูดง่ายๆก็คือ กฎแห่งการดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน